เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
จะดีแค่ไหนถ้าหากบรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้จะสามารถทำหน้าที่สื่อสารข้อมูลของสินค้าให้กับผู้พิการทางสายตา และทำให้พวกเขาตัดสินใจเลือกซื้อสินค้านั้นๆได้ด้วยตนเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อุปสรรคทางการมองเห็นอาจทำให้ผู้พิการทางด้านสายตาไม่สามารถเลือกซื้อสินค้าได้ด้วยตนเอง แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถแก้ไขได้จากแนวความคิดของอาจารย์ท่านนี้ค่ะ
เวลาที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สักชิ้นหนึ่งเขาก็จะอ่านฉลากในการตัดสินใจในการเลือกซื้อ แต่ว่าสำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาไม่สามารถอ่านฉลากได้ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องออกแบบเพื่อให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยได้ใช้ด้วย ไม่ใช่คนปกติทั่วไปได้ใช้อย่างเดียว
จากตัวเลขคาดการณ์จำนวนผู้พิการทางสายตาขององค์การอนามัยโลก ระบุว่าประเทศกำลังพัฒนาทั้งหลาย จะมีจำนวนผู้พิการประเภทนี้ราว1% ของประชากร ดังนั้นประเทศไทยจึงน่าจะมีผู้พิการทางสายตาอยู่ไม่น้อยกว่า 600,000 คนเลยล่ะค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณของธุรกิจเพื่อคนพิการทางสายตาที่ยังมีจำนวนน้อย เราจึงสามารถหาช่องทางการตลาดสำหรับธุรกิจประเภทนี้ได้อีกมากเลยทีเดียวค่ะ
ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเราก็ทำอักษรเบรลให้ผู้พิการทางสายตาได้อ่านด้วย สามารถเลือกใช้หรือเลือกซื้อได้ด้วยตนเอง
จุดเด่นของบรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้คือการเลือกวางคำอธิบายสินค้าในรูปแบบอักษรเบรลไว้ทั้งสองด้านของขวด เพื่อความสะดวกต่อการสัมผัสของผู้พิการทางสายตาค่ะ
ก็อยากให้แนวคิดที่อาจารย์ได้ออกแบบขวดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรายอื่น ที่ต้องการจะทำผลิตภัณฑ์ในด้านบรรจุภัณฑ์ก็ดี หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ก็ดี สร้างประโยชน์ยังไงให้ผู้พิการทางสายตาได้มีโอกาสในการเลือกใช้หรือเลือกซื้อได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องมีคนพาไปก็ได้
ถึงแม้บรรจุภัณฑ์นี้จะผลิตขึ้นมาใช้เฉพาะกลุ่มผู้พิการทางสายตา แต่ว่าต้นทุนการผลิตนั้นก็ไม่ได้ต่างจากขวดพลาสติกทั่วไป แถมบรรจุภัณฑ์ชิ้นนี้ยังได้สร้างโอกาสให้พวกเขาสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเท่าเทียมกับคนทั่วไป เมื่อเปรียบเทียบประโยชน์แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวค่ะเมื่อคิดที่จะทำธุรกิจเพื่อสังคม ผลกำไรจากความสุขใจก็จะอยู่คู่กันไปกับความสำเร็จเสมอค่ะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้ความคิดดีๆอยู่เสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ สามารถคลิกเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/puankookit สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด